อะไรคะข้อคอควายนั่นเองค่ะต่อมาค่ะข้อที่12ข้อใดเกิดอุปสงค์ น้องๆจำคำว่าอุปสงค์ได้ไหมคะอุปสงค์ก็คือผู้อะไรคะผู้ซื้อนั่นเองค่ะ น้องๆคะคุณสมบัติของผู้ซื้อคืออะไรนะผู้ซื้อเนี่ยต้องทำไมคะอยากซื้อถูกไหมคะอยากซื้อบวกอะไรคะบวกซื้อได้หรือสามารถซื้อได้ถูกไหมคะ มีความสามารถในการซื้อนั่นเองค่ะมีตังค์อ่ะมีตังค์ซื้ออยากซื้อด้วยอย่างเช่นพี่ฟ้าเนี่ยอยากจะซื้อ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งค่ะพี่ฟ้าอยากมากเลยยี่ห้อแห่งหนึ่งแล้วพี่ฟ้าก็มีเงินพอที่จะซื้อได้นี่แหละค่ะพี่ฟ้าเป็นผู้ซื้อแล้วมาดูกันค่ะกอไก่นายสุขใจมีเงิน 60,000 แต่ต้องการซื้อรถราคา 800,000 ถามว่าเขามีเงินพอจะซื้อรถยนต์ 800,000 ไหมคะไม่พอแสดงเขามีแค่อะไรคะน้องๆเดี๋ยวเรามากำหนดโค้ดนะคะอันนี้คือคุณสมบัติที่1นะคืออยากซื้อซื้อได้คือคุณสมบัติที่2เห็นไหมคะมาดูกันนะคะสุขใจเนี่ยเขามีเงินแต่มีเงินไม่พอแต่เขาอยากซื้อไหมเขาอยากซื้อรถยนต์ดังนั้นเขามีแค่อะไรคะเขามีแค่1ค่ะ คือเขาเกิดแค่คุณสมบัติอยากซื้อค่ะแต่เงินไม่พอโอเคไหมคะเรามาดูขอไข่กันค่ะนายมีใจมีเงินเท่าไหร่คะมีเงิน 25,000 เนี่ยแต่เขาสามารถซื้อทีวีราคา 20,000 ได้แต่เขาไม่อยากซื้ออ่ะก็ไม่อยากซื้ออ่ะ ดังนั้นเขามีอะไรคะเขามีซื้อได้ค่ะเขาซื้อได้เห็นไหมคะเขามี 25,000 เขาซื้อ 20,000 เขาเหลือส่วนต่าง 5,000 แต่เขาไม่อยากซื้อแสดงว่าไม่มีคุณสมบัติที่1ค่ะแต่มีคุณสมบัติที่2ต่อมาค่ะคอควายนายดีใจมีเงินเก็บ 30,000 บาท แล้วก็ต้องการอีกกี่บาทคะต้องการอีก 10,000 บาทแสดงว่าเงินพอไหมคะเงินไม่พอแต่เขาอยากซื้ออะไรคะซื้อแหวนเพชรแสดงว่าเขาอยากและเขามีคุณสมบัติที่อะไรคะที่1แต่เขามีคุณสมบัติที่2ไหมไม่มีมาดูข้อต่อไปกันค่ะงองูสมใจค่ะไม่มีเงินสดเลยจึงตัดสินใจซื้อตู้เย็นราคา 15,000 บาทด้วยการผ่อนชำระคำถามคือเขาอยากซื้อไหมเขาอยากซื้อไม่นั้นเขาคงไม่ซื้อตู้เย็นถูกไหมคะถ้าเขาไม่อยากแล้วเขาไม่มีเงินสดเลยแต่เขาใช้อะไรคะการผ่อนชำระเงินก็ถือว่าอะไรคะซื้อได้เพราะอะไรรู้ไหมคะการผ่อนชำระคือการเอาเงินอนาคตมาจ่ายในปัจจุบันถูกไหมคะแสดงว่าเขามีเครดิตในการที่จะสามารถซื้อของในอนาคตได้แสดงเขามีความสามารถในการจ่ายไหมมีแต่ผ่านอะไรคะรูปแบบของการผ่อนชำระดังนั้นเขามีทั้ง1และ2ค่ะมีคุณสมบัติ2อย่างฉะนั้นข้อนี้ค่ะข้อที่ทำให้เกิดอุปสงค์ก็คืององูนั่นเองค่ะต่อมาค่ะข้อที่13ค่ะข้อใดเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินค่ะน้องๆประเภทที่ดินน้องๆหากเราพูดถึงที่ดินค่ะก็คือ อะไรคะก็คือที่ดินหลักๆเนี่ยคือที่ดินและนอกจากที่ดินยังมีอะไรรู้ไหมคะนอกจากที่ดินแล้วยังรวมสิ่งที่เกิดขึ้น จดเพิ่มนะคะ ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติคืออะไรคะไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นถูกไหมคะไม่เท่ากับมนุษย์สร้างไม่เท่ากับมนุษย์สร้างนะเรามาดูกันค่ะว่าข้อไหนป่าชุมชนถามว่าป่าเนี่ยมนุษย์ต้องสร้างไหมก็ไม่ใช่ไหมคะแกะเก็บไว้น้ำบาดาลเป็นน้ำใช่ไหมคะข้อนี้ตัดออกเลยเนาะคอควายแก๊สธรรมชาติโอ้ไม่ใช่ที่ดินเป็นแก๊สต่อมาค่ะโกดังเก็บสินค้าอันนี้มนุษย์สร้างไหมมนุษย์สร้างดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ดังนั้นข้อที่เป็นธรรมชาติและไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือป่าชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่14สถานการณ์ในข้อใดแสดงว่าเกิดอุปสงค์ส่วนเกิน เรามาดูกันค่ะคำว่าอุปสงค์คือผู้ซื้อคำว่าส่วนเกินคือมีผู้ซื้อสินค้านั้นมากเกินถูกไหมคะมากกว่าผู้ขายโอเคไหมคะเรามาวิเคราะห์ช้อยกันค่ะน้องๆตอนนี้ค่ะ กอไก่ราคาเนื้อหมูสูงราคาแพงค่ะก็เลยมีคนขายเนี่ยหันมาขายหมูมากขึ้น มีคนมาหันขายหมูมากขึ้นนะคะแต่ผู้บริโภคหันไปบริโภคไก่แทนแสดงว่าอะไรคะตอนนี้ไก่เกิดอะไรคะไก่เกิดอุปสงค์ส่วนเกินค่ะ อุปสงค์ส่วนเกินมาบริโภคไก่เรียบร้อยแล้วค่ะถูกไหมคะพอพ่อค้าเนี่ยหันไปขายหมู แล้วก็ผู้บริโภคไปซื้อไก่น้องๆพอเข้าใจไหมคะต่อมาค่ะขอไข่มาดูกันนะคะราคาไก่สูงขึ้นในช่วงตรุษจีนหลายร้านก็เลยหันมาขายไก่และผู้บริโภคก็มาซื้อมากขึ้นแสดงว่าอะไรคะไก่เนี่ยมีทั้งผู้ซื้อผู้ขายที่มากขึ้นแล้วก็ผู้ซื้อที่มากขึ้นมันก็แมทชิ่งกันพอดีถูกไหมคะดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่โอเคไหมต่อมาค่ะคอควายราคาผักคะน้าถูกลงค่ะก็เลยมีผู้บริโภคต้องการซื้อมากขึ้นโอเคไหมคะตามคุณสมบัติเลยค่ะยิ่งของถูกยิ่งมีคนกระโดดเข้าไปซื้อเรายิ่งอยากซื้อของถูกถูกไหมคะแต่ชาวสวนทำไมคะหันไปปลูกกะหล่ำปีแสดงข้อนี้เกิดอะไรคะข้อนี้เกิดอุปทานส่วนเกินค่ะอุปทานส่วนเกินในไหนคะในกะหล่ำปีนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้ององูค่ะราคากุ้งถูกลงตกต่ำนะคะผู้บริโภคทำไมคะหันไปรับประทานปูข้อนี้เกิดอะไรคะข้อนี้เกิดอุปสงค์ส่วนเกินในปูใช่ไหมคะอุปสงค์ ส่วนเกิน ในปูแล้วต่อมาค่ะส่วนเกินแล้วต่อมาค่ะอะไรคะผู้ขายก็หันไปขายอาหารทะเลประเภทอื่นแสดงอาหารทะเลประเภทอื่นก็เกิดอุปทานอะไรคะอุปทานส่วนเกินดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรเลยคะที่จะเกิดอุปสงค์ส่วนเกินข้อนี้ตอบกอไก่นั่นเองค่ะต่อไปนะคะข้อ15ค่ะข้อใดไม่ใช่การผลิตทางเศรษฐศาสตร์พี่ฟ้าเคยบอกนะคะการผลิตจะก่อให้เกิดอะไรนะคะก็คือเราลงมือทำเราเกิดสินค้าอะไรบางอย่างถูกไหมคะการผลิตในที่นี้ค่ะก็จะเป็นการผลิตที่ได้ทั้งอะไรคะได้ทั้งสินค้าก็ได้ถูกไหมคะแล้วก็บวกกับบริการ โอเคไหมคะเรามาดูกันค่ะกอไก่นายสำราญหารายได้จากการโพสต์คลิปวิดีโอแสดงว่าเกิดสินค้าแล้วค่ะสินค้าก็คือเป็นคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะเพื่อหารายได้ขอไข่ค่ะนางสมศรีทำไมคะเป็นอาจารย์พิเศษอาจารย์ก็คืองานให้บริการสอนหนังสือถูกไหมคะต่อมาค่ะคอควายนายสมหมายจัดดอกไม้เพื่อหวัง เขาแค่ฝึกค่ะแค่ฝึกทำดอกไม้เพื่อหวังว่าจะอะไรคะเพื่อหวังว่าจะเปิดร้านค้าในอนาคตอันนี้เกิดการผลิตยังค่ะดังนั้นตอบข้อคอควายค่ะเรามาดูงองูกันต่อนะคะนายสมคิดรับจ้างเขียนแบบและตรวจสอบอาคารอันนี้แน่นอนค่ะเกิดการอะไรคะเกิดสินค้าแน่นอนเกิดการผลิตแน่นอนเพราะว่าเป็นงานให้บริการค่ะรับจ้างเขียนเนาะต่อมาค่ะข้อที่16ปัจจัยการผลิตใดมีความสำคัญมากที่สุดน้องๆคะเดี๋ยวจดเพิ่มนะคะว่าปัจจัยการผลิตเนี่ย มีอะไรบ้างเรามาจดเพิ่มนะคะปัจจัยการผลิตค่ะทางเศรษฐศาสตร์มีอยู่4อย่างค่ะก็คือ1ทุนค่ะ2แรงงานค่ะ3ที่ดินค่ะ4ก็คือผู้ประกอบการนั่นเองค่ะน้องๆคะ เขาถามว่าอะไรสำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะคือผู้ประกอบการค่ะผู้ประกอบการคือคนเริ่มต้นคนริเริ่มให้มีอะไรคะให้มีการผลิตนั่นเองค่ะฉะนั้นแล้ว เมื่อให้มีการผลิตค่ะแน่นอนว่าจึงสำคัญที่สุดเพราะถ้ามีผู้ประกอบการก็จะก่อให้เกิดที่ดินผู้ประกอบการเนี่ยก็จะไปหาที่ดินมาได้จะไปหาแรงงานมาทำงานก็จะไปหาทุนต่างๆดังนั้นค่ะ หัวใจสำคัญเลยค่ะปัจจัยการผลิตก็คือผู้ประกอบการค่ะก่อให้เกิดปัจจัยอื่นๆตามมานั่นเองค่ะต่อมาค่ะข้อที่17ค่ะมาตรการลดอัตราเงินสำรองตามกฎหมายของธนาคารพาณิชย์ค่ะ ไม่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาภาวะเศรษฐกิจในรูปแบบใด น้องๆคะมาแล้วค่ะเงินฝืดค่ะเงินฝืดน้องๆเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะคะเงินฝืดแสดงว่าตอนนี้เงินในระบบมันฝืดไปหมดเลยฝืดแปลว่าอะไรคะเงินมันน้อยน้องๆคะเงินมันน้อยเงิน น้อยเงินในไหนคะเงินในระบบน้อยค่ะต่อมาค่ะเงินเฟ้อแปลว่าอะไรคะเงินในระบบเนี่ยมันเยอะมากเลยมันเยอะจนเฟ้อฟุ้งเฟ้อไปหมดนี่เรียกว่าเงินมากค่ะเงินในระบบมากนะแต่อำนาจทำไมคะอำนาจของเงินน้อยเนาะต่อมาค่ะถ้าน้องๆดูแค่ช้อยน้องๆก็น่าจะตอบได้ค่ะภาวะเงินตึงตัวภาวะเงินตึงตัวเนี่ยก็คล้ายๆกับอะไรคะเงินเฟ้อแสดงสองข้อนี้เหมือนกัน เหมือนกันโอเคไหมคะน้องๆดูจากโจทย์นะคะเขาบอกถูกทุกข้อ จะถูกทุกข้อได้ไหมในเมื่อเงินเฟ้อเงินฝืดนะคะกับภาวะเงินตึงตัวเหมือนกัน2อันนี้แต่เงินเฟ้อเนี่ยโดดๆแสดงว่าอะไรคะแสดงว่าถ้าเราเห็นช้อยเราพอตอบเลยได้เลยรู้ไหมคะเราก็ตอบเงินเฟ้อได้เลยถ้าเราแบบไม่แน่ใจว่าเงินสำรองคืออะไรเนี่ยอ่านโจทย์แล้วงงๆน้องๆถ้าน้องๆมีความรู้แค่ว่าเงินเฟ้อเงินฝืดเงินตึงตัวคืออะไรน้องๆก็ทำข้อสอบข้อนี้ได้แล้วเห็นไหมคะจะตอบถูกทุกข้อได้ไหมคะก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะมันไม่เหมือนกันแต่พี่ฟ้าจะมาให้ความรู้กับน้องๆเพิ่มเติมกันค่ะเดี๋ยวน้องๆจดเพิ่มเติมนะคะมาดูกันค่ะ อัตราเมื่อน้องๆดูนะคะการลดอะไรคะอัตราเงินสำรองตามกฎหมายของอะไรคะธนาคารพาณิชย์ไม่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาใดนี่มีการแก้ปัญหาแล้วเห็นไหมคะเรามาดูกันนะคะธนาคารพาณิชย์ค่ะพี่ฟ้าจะให้ เป็นแบงค์นะคะแบงค์ตรงนี้ค่ะจะถูกกำหนดโดยอะไรรู้ไหมคะธนาคารพาณิชย์จะถูกกำหนดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะน้องๆรู้จักไหมคะธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีการกำหนดนโยบาย หลากหลายเลยค่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คืออัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายค่ะซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบอกว่าอ้าวธนาคารไทยพาณิชย์ทั้งหลายให้ลดเปอร์เซ็นต์อัตราเงินสดสำรองอัตรา เงินสด สำรองแสดงว่าอะไรคะน้องๆถ้าลดเงินสดแปลว่าอะไรเงินในคลังของแบงก์ตรงนี้จะมากขึ้นหรือน้อยลงคะจะอะไรคะเขาลดการสำรองอันนี้คือการสำรองใช่ไหมคะแต่เงินที่เขามาสำรองอะลดน้อยลงแสดงว่าอะไรคะ ตอนนี้อันนี้คือในระบบเศรษฐกิจอันนี้คือระบบ เศรษฐกิจนะคะระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีประชาชนมีผู้ซื้อผู้ขายต่างๆนะคะอยู่ในระบบเศรษฐกิจองค์กรบริษัทต่างๆตรงนี้ค่ะพอเขาลดอัตราเงินแสดงว่าเงินทำไมคะเงินมันไปในระบบมากขึ้นหรือน้อยลงมากขึ้นนั่นเองค่ะเงินในระบบเนี่ยก็จะมีมากขึ้นก็จะ พอลดแบงก์ลดใช่ไหมคะเงินเนี่ยมันก็จะไปเข้าในระบบมากขึ้นทำไมคะพอเงินในระบบมากขึ้นก็เกิดเป็นเงินเฟ้อนั่นเองค่ะเกิดเงินเฟ้อ เกิดเงินเฟ้อถูกไหมคะดังนั้นนะคะถ้าลดอัตราเงินสดสำรองถ้าเราลดถามว่าจะยิ่งแก้เงินเฟ้อหรือยิ่งทำให้เกิดเงินเฟ้อคะจะยิ่งทำให้เกิดเงินเฟ้อค่ะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่ข้อขอไข่ค่ะ ไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อแต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาอะไรคะแก้ปัญหาเงินฝืดแก้ปัญหาภาวะตึงตัวถูกไหมคะตอนนี้คือเหมือนในระบบอะเงินมันน้อยเขาก็เลยเพิ่มเงินใช่ไหมคะก็เลยช่วยแก้ปัญหาเงินเฟ้อเงินฝืดแต่ข้อนี้ถามว่าไม่แก้ก็คือเงินเฟ้อนั่นเองค่ะยิ่งไปทำให้ในระบบเงินมันเยอะมากขึ้นก็เกิดเป็นฟองสบู่ได้ค่ะหรือเงินเฟ้อเนาะต่อมาค่ะข้อที่18ค่ะการศึกษาในข้อใดเป็นเศรษฐศาสตร์มห ภาคน้องๆคะการศึกษาเศรษฐศาสตร์นะคะน้องๆจดเพิ่มเติมนะคะจะมีการศึกษาเศรษฐศาสตร์นะจะมี2แบบค่ะ จดนะคะเราจะมี2แบบแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าแบบจุลภาคค่ะ จุลภาคคืออะไรนะ แบบที่2ค่ะเราเรียกว่ามหภาคค่ะ จุลภาคค่ะคือเป็นหน่วยเล็กๆค่ะ เรียกว่าหน่วยเล็กๆเป็นหน่วยเศรษฐกิจเล็กๆต่อมาค่ะมหภาคเนี่ยก็เป็นหน่วยเศรษฐกิจแบบใหญ่ๆแล้วเราจะมองเป็นภาพรวมเป็นองค์รวมของประเทศค่ะเรามาดูพี่ฟ้าจะขออนุญาตขยายความของจุลภาคกันก่อนนะคะจุลภาคค่ะเป็นการตัดสินใจหน่วยเล็กๆในระดับบุคคลองค์กรแบบนี้ค่ะบุคคลองค์กรเช่นอะไรบ้าง เช่น เป็นการศึกษาการทำงานของตลาดค่ะจดเพิ่มนะคะการทำงานของตลาด ในเรื่องของแรงงานตลาดแรงงานจะดูว่า แรงงานเนี่ยมาทำงานยังไงผู้จ้างแรงงานเป็นยังไงนะคะแล้วก็ผู้ซื้อผู้ขายหรือที่เรียกว่าอุปสงค์อุปทานค่ะจดเพิ่มนะคะต่อมาค่ะเรามาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งที่เป็นโจทย์ถามนะคะคือมหภาคมหภาคเนี่ยเราจะศึกษาภาพรวมของประเทศเศรษฐกิจใหญ่ๆอย่างเช่นอะไรคะอย่างเช่นการบริโภคแต่ไม่ใช่การบริโภคขนาดเล็กๆขนาดครัวเรือนและแต่เขาจะเรียกว่ามวลรวมค่ะน้องๆโฟกัสนะคะมวลรวมมวลรวมเนี่ยก็คือทั้งหมดค่ะทั้งหมดของภายในประเทศนะหรือ GDP ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมนั่นเองค่ะแล้วก็คืออะไรคะเช่นอัตรา การว่างงานค่ะเขาก็จะคิดจากคนทั้งประเทศเลยว่ามีการว่างงานเท่าไหร่ถูกไหมคะแล้วก็มีอัตราที่เรียกว่าเงินเฟ้อค่ะ เงินเฟ้อเป็นยังไงบ้างคะไม่ยากจนเกินไปเนาะดังนั้นข้อนี้ค่ะเราตอบอะไรเลยคะข้อที่18ตอบกอไก่ค่ะการศึกษาการบริโภคแบบรวมนั่นเองค่ะโอเคไหมคะ ขอไข่เนี่ยเป็นการทำงานของตลาดอันนี้เป็นจุลภาคคอควายการทำงานในตลาดแรงงานในเมืองเห็นไหมคะเขาโฟกัสแค่ในเมืองเนาะงองูค่ะเกิดอุปสงค์อุปทานก็ผู้ซื้อผู้ขายก็ระดับจุลภาคต่อมาค่ะข้อสุดท้ายของเราแล้วเรามาดูกันค่ะกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ใดที่จำเป็นต่อการอยู่รอดของมนุษย์ ย้ำค่ะน้อยที่สุดน้อยที่สุดจ้าพี่ฟ้าเคยบอกแล้วว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจมี3แบบคือ 1. การผลิต 2. การบริโภคและ 3 คือการแลกเปลี่ยนฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่คือการกระจายนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะน้องๆเหนื่อยล้าแล้วหรือยังคะกับข้อสอบในชุดที่อะไรคะในชุดที่เป็นเศรษฐศาสตร์นะคะพี่ฟ้าต้องบอกว่าไม่ยากจนเกินไปเนาะน้องๆหมั่นฝึกทบทวนนะคะฝึกทำข้อสอบแล้วน้องๆจะสามารถทำได้ค่ะสู้นะคะ เราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ